วิธีกินมะม่วงป่าแบบโบราณค่ะทุกคน นี่
อืม
เราต้องฝานเอาหัวออก <laughs> อันนี้นะคะ กินแบบโบราณ
ม่วงป่านะ
ใช่ ม่วงป่า
หอมอร่อยดู
กว้านเอาเม็ดออก แล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวใส่ข้างใน
อืม
ที่จริงมันเป็นอีกพันหนึ่งนะ อันนี้เป็นมะม่วงไข่ลูกเล็กนะ
อืม
อันนี้จะลูกเล็ก มันจะมีอีกอันหนึ่ง เขาเรียกอกล่องเหรอ หรือยังไงเนี่ย ไม่ใช่มั้ง อะไร ม่วงแก้วเหรอ ที่มันหอมๆอ่ะ นี่ อันนี้นะคะ เราจะเอาเม็ดออก นี่คือเอาเม็ดออก เม็ดออกอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าว <laughs> เอาข้าวใส่ในนี้นะคะ นี่ เห็นไหม วิธีกินของน้องแก้วอ่ะ ไม่ยาก
<laughs>
กินแบบโบราณ
อืม
ถึงว่า
นะ
ทำไมได้คนโบราณ <laughs> ชอบกินของโบราณ
อืม อร่อยนะอืม
นี่ กินแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ หม่ำได้เลยค่ะ
ครับ
อร่อยอ่ะ เห็นไหม
<laughs> ถึงว่าอยู่แล้วของเรานี่อยู่ดีกินง่ายนะมีอะไรก็กินตามนั้นนะอันนี้หอม
อยู่ดี อยู่ดีกินหวาน
อยู่ดีกินหวานนะ อันนี้หอมอ่ะ ผมก็ชอบตอนเป็นเด็กๆอ่ะโอ้โห ชอบชอบมากเลย
ชอบกิน
สมัยก่อนมะม่วงก็ไม่ค่อยมีพันธุ์เยอะเนาะ
ใช่
จะมีม่วง สามปีนะม่วงไข่เนี่ยเนี่ย อืมหอม
หอมมาก
กินหอมมากครับ อืม
เนี่ยกินแบบนี้แหละ กินสัก2 ลูกก็อิ่มแล้ว
ไม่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 
แซ่บอีหลี
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แต่ว่าคนไม่ค่อยไปหาแล้ว มันเป็นม่วงป่าไง
เมื่อวานเขามาขายนะเนี่ย 10 บาท
ครับ เนี่ย มันเป็นม่วงป่าหอมครับ
เนี่ยดูดิ 10 บาทนะเนี่ย
อืม
<laughs> หอมเนาะ
ครับ
ขยับมาหน่อยพี่
ครับ
มีคอมเมนต์บอกว่า
อืม
ขนาดนี้ได้เรียกพี่ได้ยังไง
<laughs>
แล้วเรียกตาแล้ว
เออเรียกอะไรก็ได้ครับที่นี่เขาก็เรียกอะของผมนี่เขาใครใครเรียกก็มีเรียกไงก็ได้ เราไม่ได้ถือสาเนาะ
แต่ส่วนมากเขาจะเรียกพ่อกำนันมากกว่า
อืม อืม
พ่อกำนันอีป้ออย่านะกำเมืองเป็นว่าอีป้อเนาะ
อืม คน
อู้กำเมืองดีกว่า
คน
เดี๋ยวเขาจะว่าสลิดดกอู้ไทยอะหมอ
มัน ม่วงไข่นี่นะสมัยเขาเป็นละอ่อนนี่โอ้ ชอบ มันหอมอ่ะ อืมอืม คือไม่หอมเลย อืม
ล้ำแต่นะกินอีนะ
ล้ำครับครับ
กินแบบบ้านๆกินแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก
ครับ
มีให้กินดีกว่าไม่มีให้กิน <laughs> เห็นไหม กินอย่างนี้อิ่มแล้วอ่ะเนี่ย มันจะมีรสชาติแบบหอม ตึงหอมตึงมัน เอ้ยนะ ล้ำขนาดอะ แต่ว่าหันใส่ปุ๊บกระจายซื่อเลยเนี่ยก่อนมันหมดเพราะว่า มะม่วงป่านี่นะมันจะเหมือนมะม่วงที่เป็นขายทั่วไปเนาะ มันจะล้ำมันจะมีความหอมมันจะมีความ
อันนี้เขาเก็บมาสดๆนะ
ความคลาสสิกของเขานะ
ครับ
เนี่ย10 บาทบ่หรอเนี่ย
จ้ะ
หากินยากแล้วเนาะ เนี่ยเหมาะขนาด
อันนี้เขาเก็บมาสดๆเลยนะเนี่ย
เก็บมาจากป่าด้วยนะ
ล้ำ ล้ำแต่นะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันก็ คนบอกให้ เอามาขายแล้วเพราะว่าม่วงมันมีเยอะเนาะ
นี่กินต้องปอกหัวแล้วก็เอาเม็ดออก
เออ
แล้วก็เอาเข้าใส่ ถ้าเป็นข้าวใหม่แฮมนะนึ่งใหม่ๆหอมๆอีนะปะโต
ครับ <laughs> ล้ำแต่นะ
ล้ำกว่าจีนกว่านะจะบอกเฮ้อ
ล้ำแท้ๆเลยนะ อืม โอ้ตอนปอเป็นละอ่อนนี่ปอชอบคนนั้นนักอะ เข้าเมืองเมืองอะ
แล้วไอ้ปอกไปไหนนะไอ้ปอกกับเข้ากล้องเพกอะ
ค่ะเดี๋ยวก่อน เนาะ
ปอกมะม่วงอยู่
อืม